เพื่อไม่เป็นการรังเกียจช่วยร้องเพลงคู่กับข้าพเจ้าสักหนึ่งผลงานเพลงได้แล้ว
ว่า โอ๊ยสิเพลงหนูก็ร้องได้ มา
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด็ด มึงอย่าขำดิผาย
มึงอะ ควายไม่หลับไม่นอน
จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่นคืนเพ็ญมองเห็นเย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำหน้าสองคน
พอนะ
เขาแพร่มเหี้ยเลย ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง โอ้ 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 แม่วิงเอาข้าวโพดที่นี่ถุง มึงไปเรียกเขาทำไมเลยอีบ้า
อยากกินป๊อปคอร์น
นางอะไรนะ
อยากกินป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นอุ้ยคนกรุงเทพด้วยเรียกป๊อปคอร์น
อ๋อ กูคนในเมียง
ไม่ ในเมืองจ้ะ แม่นาง
ไม่ต้องพูดรำคาญ
ข้าเปรียบเป็นข้าวโพด เจ้าก็คือข้าวโพดเนยกะทิ ที่มีความหอมและความหวานอยู่ในสังกัดของแม่วิง ข้าพเจ้าเห็นแล้ว อยากจะลิ้มชิมรสนางซะเหลือเกิน
อีบ้าบอ
ฮัลโหล ขันเว้ย
เป็นอะไร คันเหรอ พูดจริงพูดจริง
จริงๆในจริงเลยแหละ
เอาอีกแล้ว คนนี้ไม่ใช่อีกแล้ว ไม่รู้จะแกล้งมัน รำคาญด้วย ไม่ชอบมันด้วย ถ้าหากว่าน้องหันไปแล้วพี่นาย
กู ด่ามันกูไม่ได้ยิน
จะต้องหอมแก้มน้องตรงนี้
อย่าว่าแต่หอมแก้มเลย พี่ จะจูบลูกตาแล้วดึงมันออกมาให้ดังบัว
ว้า อีบ้าดิ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง หนูพูดจริงด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าหนูหันไปสามปุ๊บมันวิ่งหนีน้องแน่
เออ
ส่วนน้อง
ไปแล้วครับใครจะอยู่ได้